ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แบ่งเค้กนะครับงบ 68 เพื่อไทยคุม 6 กระทรวงเศรษฐกิจเศรษฐากำเงินฉุกเฉินนะครับ 9.5 หมื่นล้านเกือบ 1 แสนล้านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับงบประมาณปี 67 เข้าสภาผ่านวาระเตรียมออกมาใช้แล้วนะครับกำลังจะพิจารณางบปี 68 ซึ่งบอกได้เลยครับงบปี 68 สำหรับผมบอกได้เลยครับว่าเป็นงบที่กู้มาแจกครับนะครับเป็นงบที่กู้มาแจกนะครับรัฐบาลเศรษฐาโดยนายกที่ชื่อเศรษฐาตอนนั้นตอนหาเสียงเนี่ยนะครับไปพูดทุกแหล่งนะครับไปพูดทุกที่ว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีการกู้สักบาทเดียวไม่มีการกู้สักบาทเดียวจะใช้บริหารงบประมาณแต่สุดท้ายนะครับนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำและผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าอันนี้คือการกู้มาแจก เพราะอะไรครับตั้งงบขาดดุลในปี 68 นะครับเพื่อจะกู้มาแจกนะครับ 150,000 ฝาล้านนะครับสำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี่มันเท่ากับกู้มาแจกวันนี้รัฐบาลกำลังจะสร้างหนี้โดยไม่จำเป็นนะครับโดยไม่จำเป็นเพราะอะไรครับการสร้างหนี้งบปี 68 พอปี 69 ก็ต้องตั้งงบใช้คืนพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับตั้งงบประมาณนะครับขาดดุลเพื่อกู้มาแจกวันนี้รัฐบาลแทนที่จะตั้งหน้าตั้งตาทำให้งบประมาณของประเทศนะครับมันสมดุลที่สุดนะครับการกู้น้อยที่สุดและก็ตั้งเงินชดใช้ให้มากที่สุดเพื่อให้นะครับแคปในเรื่องของหนี้สาธารณะลดลงลดลงเพื่อเอาไว้เกิดภาวะฉุกเฉินอะไรแต่วันนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะพยายามอย่างเดียวคือสร้างแต่หนี้กู้อย่างเดียวและที่สำคัญคือการกู้มาแจกมันสมควรหรือไม่สถานการณ์แบบนี้การกู้มาแจกมันใช่หรือเปล่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่เกิดภัยพิบัตินะครับเกิดโรคระบาดหรืออะไรแล้วต้องการกู้มาก็ว่ากันไปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกำลังจะกู้มาแจกโดยไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่าอย่าคิดว่าเฮ้ยการที่รัฐบาลมาแจกเงินแล้วประชาชนได้แล้วแฮปปี้คิดถึงผลกระทบที่ตามมากันบ้างหรือเปล่า 6 พรรคร่วมรัฐบาลนะครับแบ่งเค้กงบปี 68 นะครับวงเงิน 3.752 3.752 นะครับล้านล้านนะเศรษฐากำเงินสำรองฉุกเฉิน 9.5 หมื่นล้านเพื่อไทยคุม 6 กระทรวง 1 ความมั่นคงนะครับภูมิใจไทยพรรคตัวแปรคุมนะครับกระทรวงแสนล้าน 2 งบพรรคทหารกระทรวงเกรด A ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้างบประมาณปี 2568 วงเงิน 3.752 ล้านล้านบาทอยู่ในระหว่างขบวนการจัดทำร่างพระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเดือนมิถุนายน 2567 งบปี 68 ถือเป็นงบประมาณปีแรกของรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและพรรคร่วมรัฐบาลอีก 5 พรรครวมเป็นนะครับพรรคร่วมรัฐบาล 6 พรรค เศรษฐากำงบกลางฉุกเฉิน 9.5 หมื่นล้านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีงบกลางเงินสำรองเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน 15,300 ล้านบาทจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 รายจ่ายงบประมาณกลางทั้งหมด 12 รายการวงเงินนะครับ 800,000 นะครับ 5,745 ล้านบาท รายการใหม่ที่อยู่ในงบกลางที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจำนวนนะครับ 152,700 ล้านบาทส่งผลให้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 เป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลเพิ่มเป็นนะครับ 865,700 ล้านบาท ครับเพื่อไทยนะครับคุม 6 กระทรวงเศรษฐกิจเพื่อไทยนะครับพรรคแกนนำรับผิดชอบทั้งหมด 9 กระทรวงเป็นกระทรวงที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ 6 กระทรวงอีก 1 กระทรวงคือกระทรวงความมั่นคงและกระทรวงด้านสังคมกระทรวงคมนาคมนะครับ 193,618 ล้านบาทกระทรวงการคลัง 390,314 ล้านบาทกระทรวงการต่างประเทศ 9,014 ล้านบาทกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 6,447 ล้านบาทกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม 9,887 ล้านบาทกระทรวงพาณิชย์ 7,348 ล้านบาทกระทรวงวัฒนธรรม 8,841 ล้านบาทกระทรวงสาธารณสุข 172,285 ล้านบาทกระทรวงกลาโหม 200,923 ล้านบาท ภูมิใจไทยกุมนะครับกระทรวงแสนล้านขณะที่พรรคตัวแปรนะครับอันดับพรรคร่วมรัฐบาลอันดับ 2 อย่างพรรคภูมิใจไทย 4 กระทรวงแต่เป็นกระทรวงที่มีงบประมาณระดับกระทรวงแสนล้านถึง 3 กระทรวงกระทรวงมหาดไทยนะครับ 294,863 ล้านบาทนะครับกระทรวงศึกษาธิการ 340,000 นะครับ584 ล้านบาทกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 132,294 ล้านบาทกระทรวงแรงงาน 67,772 ล้านบาทพรรคสองลุงกระทรวงเกรดเอขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าสำหรับพรรคทหารอย่างพรรคพลังประชารัฐที่รับผิดชอบกระทรวงเกรดเออย่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 123,150 ล้านบาทและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 35,284 ล้านบาทพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่มีกระทรวงขุมทรัพย์สุดขอบฟ้ากระทรวงพลังงานนะครับได้งบประมาณ 2,890 ล้านบาทและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ 5,589 ล้านบาทส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาที่ดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้งบประมาณ 26,800 นะครับ39 ล้านบาทขณะที่พรรคประชาชาติได้งบประมาณจากกระทรวงยุติธรรม 29,000 นะครับ76 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณฝ่า 3,200 ล้านบาทอันนี้คือข้อมูลคำถามคือนะครับวันนี้จำเป็นจะต้องตั้งงบประมาณเพื่อกู้มาแจกเหรอครับผมบอกเลยครับว่าการตั้งงบประมาณรัฐบาลอาจจะโกหกประชาชนอาจจะหลอกประชาชนว่าเป็นการตั้งงบประมาณขาดดุลนะครับเป็นการทำได้ตามปีงบประมาณและเพดานเงินกู้ได้แต่ความสมควรมันอยู่ตรงไหนครับแบบนี้คือการกู้มาแจกชัดๆรัฐบาลกำลังโกหกประชาชนรัฐบาลกำลังจะหลอกประชาชนว่าไม่ได้กู้สำหรับนโยบายนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ